กำลังสิออกไป ปากทางบ้านม่วงครับไปอำเภอหนองหานพี่น้อง
เอานี่เออของมันไปยัง
สิเอาเขากำไป ให้ เพิ่น ให้จ้าดำเพิ่นสั่งสิบโล
โลเท่าไร โลเท่าไร
โลละห้าสิบบาท เปลี่ยนอาชีพไม่แล้วข่อยมาขายเขากำ อยู่ในนี่ก็มีนี่เออไหนบอกงาตัวนี้ โอ้
ไปมานี่นะ
เนี่ย
เขาคนดิ
ไม่ อืม เนี่ยอยู่ในนี่ก็มี
ไม่ใช่
เนี่ย นี่ สิบโลครับพี่น้องหนึ่งโลสองโลสามโล
เออเบิ่งเบิ่งได้
เออ เบิ่งแม่ว่าได้แพงเลยแล้วก็สี่โล สี่แล้วก็ห้าหกเจ็ด แปดเก้าสิบสิบเอ็ด
โลได้นี่
โลละไอ้ ห้าสิบบาท
วักว่าแพงแต่
ไม่ แพงจังเลยเดี๋ยวนี้ <laughs> จะเห็นรถ
ไม่ให้นะ
ไปส่งว่านี่เติมน้ำมันเท่าไหร่นี่ อืม
ก็ต้องเหมือนก็ได้ต้มไปนะ
อืม มาส่งหนาวเถอะละจ้า สวัสดีค่ะสวัสดีสวัสดีจ้า
สวัสดีใครกินข้าวกล้ำเนาะ
<laughs> สวัสดีจ้า
เจ้จ้าฮะ สวัสดีจ้า
โอ้ เป็นไงว่าหนาวหลายพี่น้องเอ้ย <laughs> โอ้
เดี๋ยวกินที่นะหนึ่งกินที่ตื่น
เออ
หนึ่งกินที่ตื่นแม่นะ
เอาเจ้าไปมันแต่ใส่ยายก็คือมาเห็นเจ้าโดนแล้ว
โอ้โหครับ
สี่ปีแล้ว
แต่นอนเงี้ยๆแต่หนาว
มัว
โควิดนะ
หนาว เออ
ก็จะอยากออกเงี้ย
เออมัวต้องงอดอกอืม มือนี้ กำลังสิใกล้เที่ยงแล้วเดี๋ยวก็ได้ขายแล้วตำหุ่ง เจ้าคือว่าหามาไกลๆนะเจ๊ เจ๊
เอาให้หยัง
นี่แม่เจ้าคือว่านอนตากครับนอนตากแดดครับพี่น้องครับนี่แหละครับบ้านเฮาครับ
แล้ว นอนแล้ว
บ้านเฮาผิงแดดผิงไฟสิละ สมัยก่อน สมัยก่อนเนาะเนาะเนาะยายไอ้ยายยายหลิดเนาะเอาเอาสาดเนาะไปปูกองเฟียงเนาะปูปลาเฟียงเนาะ ปูปลาเฟียงนั่งเด่นเนาะเสียอุ่นไหลนอนเด่นอุ่นไหล
บ้านกินบ้านหนึ่งซื่อๆไม่ใช่หยัง
ฮะ
นะ เมื่อหนึ่งกินซื่อเนี่ย
ก็แล้วแต่
ไม่ใช่หยังเนี่ย
ก็คือบ่หนึ่งใส่หวดโลด
นั่นละ
ฮะ คือสิว่าบ่หนึ่งใส่หยังมันสิหนึ่งได้บ่
โอ้ใส่ว่าใส่ตามไม่ได้ยัง
เออ
มากินกับเขาเขาเนี่ย
เออเขาก็เห็นสั่นละ
อืมก็เป็นหยัง
ลังเทียเขาเจ้าไปเฮ็ดไปข้าวหลาม อันนี้เขาเจ้าสีสีสร้างนี่เขาเจ้าสีส่งไปภาคใต้เขาเจ้าสีเฮ็ดข้าวหลามขาย
เออ เออ
เรื่องของเรื่องอ่ะนะ โลนึงเขาเจ้าไปขายได้เป็นพันหมดเนี่ยเขาเจ้าผสมข้าวขาวอีกข้าวหยังอีกเฮ็ดข้าวนั่นนะ
นี่นะ
เพราะว่าข้าวกำนี่พี่น้องถ้าเขาผสมข้าวขาวก็กลายเป็นข้าวกำไปน้ำกันหมดเลยเนี่ย ลังเทือเขาดำหน้าแจมเอาข้าวกำไปดำแจมข้าวธรรมดานี่เป็นข้าวกำหมด อืมเป็นข้าวกำหมด
จะอยากอยู่เอาไว้เนาะ
ฮะ บ่แม่นอันนี้เขาสั่งแล้วแม่เออ
เด้
ข่อยแวะมาเลยน้ำพวกเจ้าซื้อได้นี่แม่
เด้โอ้เดี๋ยวเดี๋ยว
เออเดี๋ยวอันนั้นสิสร้างสิเอามาให้สิบอกเอามาให้สิเอามาให้
เออ
เออ
ไปส่งเขาเจ้าแล้ว
อันนี้เสียไปส่งข่อยแล้วเห็นพวกเจ้านอนอยู่ทั้งข่อยเห็นแม่เจ้ว่าเรานอนอยู่ข่อยว่าเอาเท่านี้เป็นหยังอีกคือน้อง เออ
ไปเนาะ หนาว
บ่
เอาไปเก็บผักกระเดามาแล้วพอเล็บมานอนเดี๋ยวเสือละเทา
บ่ พักเราไปเจ็บวันนี้พักเราอยู่อยู่นะไปเจ็บวันนี้
บ่ไปกินกับลาบง่วน
บ่
อาหารต้นจากสะพาน
ตัวเก็บอยู่นี่
มันขมบ่ล่ะ
เก็บมาแล้ว
ต้นสะพานเบิ้งไม่เท่า
ขมบ่ อืม
วันที่สิบห้าไปกับลาบง่วนเนาะ
อืม อัน เบิ้งเออหันบ่ไปแล้วเด้อที่นี่ก็คือว่า ก็คือจะบ่ได้ได้จัดดอกก็คือสิเฮ็ด เขาหัวแจ้งหัวไปเอาปัจจัยหยังไปถวายเพิ่นอยู่วัดเลยนะมันเพิ่นบ่ให้จัด
เออแม่น
ที่แรกเขาว่าสิห่อ ห่อ
ห้าบาท
ห่อห่อเอากะคนก็สินั่งคือเก่ามันก็สิผิดเขาเจ้าคือเก่านะก็เลยบ่เอา
อืม จะเฮ็ดเอาหมดเลยวัดนั่น
ก็นั่นล่ะบ่ถึงว่าก็เฮ็ดเอาเหมือนล่ะแต่ว่า
เออมันไม่ได้ยากหรอก
นั่นล่ะบ่ยากที่แรกว่า
มันไม่ได้ยากเลยไปจัดเอาวัด
เออที่แรกว่าสิ ว่า ว่าสิโฮมอยู่อยู่บ้านว่าสิโฮมอยู่บ้านแล้วก็ว่าที่นี่ก็ ไอ้นี่อาเนาะอยู่เนาะอยากเนาะกินเนาะหยังให้พี่น้องเพิ่นเนาะแต่ว่าบัดที่นี่เพิ่นมาสิว่าชุมนุมอีกบ่ล่ะแม่นฮ้อก็ต้องนั่งเด้นั่งถ่าเอาคือเก่าเนาะเออแม่นบ่
เออ นั่งนะเออเออ
ครับวันนี้บ่ถึงเรื่องให้ สิบวชลูกชายพี่น้องครับแต่ว่าก็เลยเอาไปมาก็เลยบ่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 จัดบ่จัดอยู่อยู่บ้านดอกก็สิไปร่วมกันอยู่วัดโลด
เออแม่นอยู่
วันที่สิบหกเลยนะเฮ็ด อ่า
เออบ้านเฮ็ดนั่นเนาะเจ้าเฮ็ดเอาเลยค่ะ
อืม นั่นล่ะเฮ็ดกับข้าวกับน้ำไปถวายเพิ่นเฮ็ดวัดจอกปัจจัยไปถวายเพิ่นก็นั่นเลยก็แล้วเลยนะ
อืมเฮ็ดเอาเลยค่ะ
เออมันอ่าเพราะว่ามันเฮ็ดหยังบ่ได้พุ่นไปลูกค้ามันเอาไปขาย
ไม่ยากเลย
ให้เพิ่น
เอาอย่าง
เดี๋ยวสิ
เอามาเอามาเวียน
เออเดี๋ยวสิไปส่งเขากำตัวอืม มาฮอดร้าน จ้าดำแล้วพี่น้อง เอามาส่งแล้วข้าวข้าวข้าวเหนียวดำน่ะ มา มาเอามาเอา ครับพี่น้อง ทางไปนี่คือไปหนองหานครับ อ่า ไปนี่ก็คือไปอุดร ไปนี่ไปหนองหานแล้วไปสกลครับพี่น้อง ข้าวข้าวเหนียว อ่า นับดูนับดู เดี๋ยวพี่ถ่ายคลิปอยู่ แล้วก็อยู่ในอ่ารถด้วย <laughs> จ่าดำเอาอยู่ในรถนี่อีก โอ้รถหลายพี่น้องครับรถหลายหลายมือนี่รถคัก อ่า นี่ใน ตะแกรงรถกี่อัน
โอ้ กี่โลอะทำไมเยอะจัง
ก็สิบโล สิบโลเพิ่นก็มาให้จ่าดำไอ้นั่นถุงหนึ่ง
โอ้ขอบพระคุณท่าน
อ่าอ่าอ่าป้าว่าฝากไปให้จ่าดำอีกถุงหนึ่งให้ สิบโลนี่คือจะส่งไป ที่ชายแดนปากใต้ครับ อ่า <laughs> ครับพี่น้องครับ กสิไปธุระต่อละบัดที่นี่ อ่า โอ้ บรรยากาศครับร้านตอนนี้กับพี่น้องครับขายดี ขายเสือกันหนาวทหารดีขนาดเลยเพราะว่ามันหนาวพี่น้อง ครับพ่อกันชิมนากันแล้วกัน อาชีพนี้เดี๋ยวนี้อาจารย์ผมเปลี่ยนอาชีพไหมครับเป็นคนขายของกำพี่น้องขายข้าวเหนียวดำ อ่ะ จ่าดำไปแล้วบ๊ายบาย บ๊ายบายครับโอเคครับ
ขอบคุณครับ